สู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เลย
นี่ ยืด เดี๋ยวก่อน
ยืดจนคอย้วยคอยาว
นี่ ยืดจนหัวบานหน้าอกยังเรียบอยู่เลย
ความเซ็กซี่
ยังแบนเป็น curve อย่างงี้
ความเซ็กซี่หายไปเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นจังเลยเปิดรายการมาสวัสดีคุณผู้ชมนะต้อนรับสู่ FiveLive สดทุกวันมันกว่าควายมันกว่าใครไม่ไล่ไม่เลิก
ฮะนี่หมายความว่าเขาไล่เราแล้วใช่ไหม
ก็อีกเดือนเดียวอะค่ะ
บ้า
พูดเล่นนะคะเขาก็ให้ลองทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะจนกว่าจะมีใครมานะคะซึ่งคนที่มาวันนี้ก็ไม่ปลอดภัยสำหรับเราเท่าไหร่
พูดเล่น ถูก ทำไมครับ
ถ้าเขามาเรามามาดดีคึกมากเราอาจจะตกงานได้
แต่วันนี้เราต้องคึกเลยนะครับเพราะว่าเป็นวันที่เราจะได้แดนซ์กันเต็มที่เลยพี่อ้อม
ใช่แล้วนะคะเป็นการเต้นที่รำลึกถึงความหลังของเอกชัยค่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเต้นไม่เป็นรองใครเต้นสู้ตายเต้นเพื่อชาติเต้นเพื่อทุกคน
ทำไมฮะ ยังไง เวอร์ไปเวอร์ไปเมา
ถ้าไม่เชื่อไปดูค่ะ
ดูอะไรอ่ะ
เขาเต้นลืมตายมาแล้ว
ใช้ฉันไปที่ตรงนั้นฉันก็ไปให้ทันที ไปลำสาลีไปประตูน้ำ ใช้ให้ไปสะพานหันฉันก็ไปให้ประจำ อะไรก็ทำตามเธอใช้ ใช้ฉันลุยยิ่งกว่านั้นใช้ฉันเป็นเหมือนคนเหล็ก จะหนักจะหนาก็ต้องไป
สมัยก่อนทำไมผมที่น่าเกลียดขนาดนั้น
แกคิดว่าสมัยนี้แกดีนักเหรอ
สมัยนี้ก็ยังฟูๆดีๆอยู่นะ
สเต็ปสุดยอดเมื่อก่อนเป็นคนเหล็กเดี๋ยวนี้กลายเป็นดอกไม้เหล็กอะ
ฉันปรึกษาพี่แอมมา
เหรอจ๊ะ
ฉันกดดันมากเกินไปให้เป็นดอกไม้เหล็กไปเลย
โถมีอะไรปรึกษาพี่ได้นะคะหนู น้องคะ
พูดมากมานะจังมานะเอาภาพมานะจังมา
โอเค ไม่ต้อง ปล่อยให้อยู่ในโลกของฉันอย่ามายุ่งกับฉันเมื่อกี้เราขึ้นต้นรายการนะคะด้วยภาพของ
อ๋อ โอเค ถูก
เขาเรียกว่าเป็นโลโก้ของเมืองไทยก็ว่าได้นะคะพี่ตู้ดิเลกนั่นเอง
ครับ ไม่ใช่พี่เจเจตริน
พี่เจเจตรินนะคะ
และ
กับพี่ตินาซึ่งเมื่อกี้ที่ดูไม่ออกเลยอันไหนเป็นอะไรนะมองไม่เห็นมองแทบไม่ทัน
โอ้ยเซ็กซี่นะแล้วก็เท่โอ้
โอ้ย
นี่วันนี้จะมาคุยกับเราด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตใหญ่เลย The Beat Concert
ซึ่งนะคะคุยอย่างเดียวไม่ได้เขาต้องมาเต้นกับเราด้วยนะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตก็คือ
ครับ
The Beat
The Beat ถูกต้อง
ซึ่งนะคะมีลีโอนาร์โด ดิคาปิโอมาด้วยทีเดียว
เกี่ยวไม่ได้นั่นมัน beach พี่
อ๋อพอดีโง่ภาษาอังกฤษนะคะขอโทษ
แหมนะฮะเลยมีแฟนต่างชาติไม่ได้เลยนะครับ
อย่าดูถูกกันนะ
เกี่ยวไหมเนี่ย อย่าโม้มากเร็วนี่เรามีแฟกซ์เด็ดด้วยนะครับ
ว่า
คือถ้าฟังเพลงอะไรแล้วอยากแดนซ์ที่ส่งมาเลย
โอ้โหอย่ายอมแพ้เนี่ยเต้นยับเลย
บอกเรา ไม่ใช่ยืนชูมือให้กำลังใจกันเหรอ
เต้นหูตูบเลยทีเดียวนะคะในเมื่อเราจะคุยกันเรื่องแดนซ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเรื่องของวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะใครที่มีบัตรเอกเขนกแล้วนะคะเราก็จะต้องไปเจอกับไอซ์แล้วก็ออฟนะคะวันก่อนขอเมานิดนึงได้ปะ
ถูก ครับ ทำไมครับ
วันก่อนไอซ์อยู่ในห้องกับออฟใช่ปะ
จริงเปล่า
แล้วฉันก็อยู่ใช่ปะแล้วฉันไม่เห็นว่าไอซ์เดินเข้ามาไงแล้วฉันเมา
โอ้ หรอ เมาไอซ์เหรอครับ
ใช่เลยออฟไม่กระพริบตาบอกฉันเลยสักคำเดียวว่าไอซ์อยู่ในห้อง
ไอซ์เขาก็รู้แหละว่าพี่เมา
แล้วเขาเดินผ่านไปอุ้ยตายแทบยกมือไหว้นึกว่าผีกลัวดู
เมาว่าอะไรอ่ะ
เมาขำๆไม่ได้เมาอะไรแต่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันอะ
โอเค เจอกันที่ไหน
อ่านไม่ค่อยออกค่ะ Century
ลาน Entertainment Hall
ที่ Century The Movie Plaza นะคะเพราะฉะนั้นเรามาซ้อมเต้นกันดีกว่านะคะใครใครเป็นเป้ยก็เป็นใครใครเป็นไอซ์ก็เป็นนะคะ
ไปครับ
นึงได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ขอเมานิดนึงได้ปะเฮ้ยบอกว่าที่เที่ยวอ่ะเวลาเพลงไอซ์ดังนะ
โอ้โห
โอ้โห
กรูกันเข้าไป
เฮ้ยแล้วญี่ปุ่นยังทำท่านี้เลยตื้อตื้อดื้อดื้อญี่ปุ่นยังทำเลย
ถูก
โหไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะคะเกลียวมากเลยทีเดียว
เพลงเขาดังเกลียวอ่ะ
เราก็เข้าเรื่องของเราก่อนดีกว่านะ 0050นะคะแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาติดนะคะจะได้เลือกอ้อมหรือเอกนะคะแล้วก็
0050ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้พิเศษโทรปุ๊บได้นี่ก่อนได้เสื้อยืดไปหนึ่งตัวเลยจากรถจักรยานยนต์
โทรเข้ามาติดได้นี่เลย
Honda Click นะคะแล้วก็
ถูกต้อง
พอเลือกปุ๊บถ้าได้วันนี้ของเล็กก็จะคือโทรศัพท์ปากนี้แต่ถ้าเกิดจะไปลุ้นของใหญ่ก็นี่เลยนะคะแพ็กเกจทัวร์เป็นแพ็กเกจทัวร์นะคะไม่ใช่ตั๋วเครื่องบินอย่างเดียวเป็นแพ็กเกจทัวร์กรุงเทพสิงคโปร์จาก
นี่ โอ้
thaifly.com นะคะไม่ใช่ว่าตั๋วไปเที่ยวเดียวหรือกลับเท่านั้น
ครับผม เห็นไหมแจกกันมากมาย
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมออดิชั่นหนีแม่
นี่วันนี้หนีแม่หนีแม่นะครับ
ในเมื่อพี่เจมา
ก็ต้องเป็นพี่เจ
พี่ติมาก็ต้องเป็นเพลงสองคนนี้
เพลงพี่ติ๊กคือพลิกล็อก
อุ้ย
อ๋อเดี๋ยวให้เลือก
อุ้ยนี่เพลงรุ่นเธอเลยนี่
แล้วเพลงพี่เจคือกองไว้ ก็ใครเป็นเศษล่ะ
โอเคอ่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับพี่เจพี่ติ๊กกัน
ดีค่ะ
ช่วงหน้าครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราขอเชิญขาแดนซ์ของเราออกมาเลยดีกว่านะคะมาขอเชิญขาแดนซ์ประจำรายการเราวันนี้มาประจำฟอร์เลยขอเชิญพี่แจกับพี่ตินาค่ะ
หลบก่อน
อะไร
ใช่ครับคุณพี่
อะไรอะ อะไรเนี่ยพี่มีอะไรกันพี่ต้องปิดหน้าปิดตากันนะพี่คะ
พี่เจ ต้องให้แงะหรือเปล่า
สวัสดีนะคะ
เชิญนั่งเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับพี่เจ
ไม่
สวัสดี
พี่ตีคร
ขำนะสิฉัน
จ้าสวัสดีค่ะ
ับ
ขำพวกเธอ
สวัสดีค่ะ
พี่มาขาวอ้อมทำไมพี่มาขาวทำไม
เข้าไม่ได้ขำพวกเธอ
ทำไมอะครับ
ตอนแรกเขาเปิดเพลงเอื้อฮะเอกเอื้อฮะเพลงอะไรคะ
ใช่ครับ คนเหล็ก
คนเหล็ก
ดีมันไม่เอาลูกแก้วไปโอ้โห
คนเหล็ก
โอ้ยลูกแก้วมันเล่นทุกทีเลยพี่เล่นจนหนูจะเป็นลูกกอกอยู่แล้วหนูเบื่อเบื่อมัน
รถ อ๋อเล่นบ่อยแล้ว โอ้ย
นี่
แต่เมื่อกี้ว่าเพลงพี่ตีขึ้นเอกทำท่าได้เลยทีเดียว
พี่ตินินจาเลย
โอ้ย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 
นะครับ นี่ฮะ
โอ้โ
นี่แหละค่ะตำนานของ
โอ้ย
หนี่
การเช็ค
แฟนเพลง
พี่เจเคยได้ยินใช่ไหมพี่ตีนาเคยได้ยินไหมคะเอาไว้
ของ อะไรฮะ
มันเป็นเพลงที่เอาไว้เช็ค มันเป็นเพลงที่เอาไว้เช็ค
ไม่ใช่ I Will Survive นะครับ
แล้วถ้าเป็น I Will Survive เราจะเป็นยังไง
ก็นิ่งๆครับ
นี่ไงมือกำเก่ง
มือ นี่แล้วปากนี่กัดนี่นะ
นิ้วโป้งที่เท้ากระดิก
นี่กัดมาตั้งแต่อยู่ประถมสองเลย
อย่าอ้อม
เพิ่งมาป
สัมภาษณ์เดอะบีทคอนเสิร์ตดีกว่า
ไม่ถ้าเป็นหัวเราะเขาเวลาคุยโทรศัพท์หยิบนิ้วก้อย
เจ้านายเหรอลู
ว่าไงลูกอ๋อ
ก ตื่นเลยช้าอย่างเงี้ย
พ่อกลับบ้านดึกนะ
พ่อไปไหนอะครับไม่รู้ทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราต้องคุยกับต้องเรียกว่า
คุย
King
King of Dance กับ Queen of Dance
แล้วก็ Queen of Dance ของประเทศไทยเนี่ย
ฉันเป็นคิงเหรอเนี่ยฉันเป็นควีนเหรอ
ถูก
เป็น
เนี่ย
ฉันว่าเธอเป็น Queen นะยะ
อันนี้คิงแล้วกันนะ
อันนั้นจะเป็น King มากกว่านะยะรอน
เอาเป็นว่าเราเป็นแบบว่าคนชอบเต้นรำเพลง
ใช
ถูกครับ
ชอบเต้นรำอะไรอย่าง
ซึ่
่
งี้
งก็อยู่ในยุคที่แบบค่อนข้างมาไล่ๆใกล้ๆกันเลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าเอ้ย
อืม
ไม่ได้ยินเพลงของสองคนนี้แล้วเนี่ยมันอินเวลาไปเที่ยวอ่ะยังได้ยินอยู่เลย
โอ้เยอะ
อืม
ตามที่เขากลางคืนกลางคืนใช่ไหม
มาก หลายๆที่
ใช่ค่ะเราคงไม่เที่ยวกลางวันกันนะ
ไม่เมื่อก่อนจะเห็นไปซาฟารีเวิลด์อยู่เลย
คือเพลงมันจะมีเวอร์ชั่นสารพัดนะแต่ว่าจะเป็นเพลงผีตี้เพลงผีเจแล้วก็มีคนอื่นๆซึ่งแต่ว่าสองคนนี้ถ้าได้ยินเมื่อไหร่ต้องเต้น
ใช่
อืม
จริงๆแล้วพี่เจกับพี่ตินานี่เคย
ต้องเต้นเมื่อนั้น
ขึ้นเวทีด้วยกันแล้วนะ
อ๋อเคยเนี่ย
ซึ่งรู้สึกตอนนั้นจะเป็นเพลง
คอนเสิร์ต10 ปี
ของแล้วมีพี่ตินาร้องเพลงพี่เจป่ะ
เจเคยเป็น guest อัลบั้มชุดที่สองใช่ไหมเออ
อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งออกมาเพลงสองเพลงงงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อื ม I feel good ใช่ป่ะ
งง งง I feel มาทำไมไม่รู้ไปทำไมมัน
จ้า
อ้าว
แต่เรามีภาพนะพี่
อ้าว
อยากดูไหมครับ
อย่าเลยพี่ฮะแค่นี้ผมก็ชอบครับ
แต่เรามีให้ดูค่ะ
แต่เรามีนะครับเรา
ผมขอร้องแล้วกรุณา
แต่เรามีให้ดูค่ะ
ดูนิดนึงเราไม่ควร
อย่าเหยียบย่ำ
เชียงหน่อยครับขอ
อ้างเอ่ย
กรุณาอย่าเหยียบย่ำนักร้องที่ต้องอนุรักษ์ไว้แล้วนะฮะ
ให้แขกเราดูหน่อยครับ
ใครมันจะไปรู้
นี่
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ ก็ใครมันจะไปรู้
โอ้น้องเจ้านายโตเร็วนะครับ
ไม่ใช่
พี่เจ
นั่นฉันเอง
เอาไม่ใช่ อ๋อนึกว่าน้องเจ้านายตกใจหมดเลยทีเดียว
พี่ตินา
อีกทีนึงก็6 2 12
ครับครับครับอะไรอย่าไปคุย
อ๋อที่ทำงานด้วยกัน
มีด้วยนะ622
เลย
อย่าไปนับใครนี่ก็ปล่อยๆไปเถอะ
พี่ไปด้วยไง
อ๋อใช่อยู่ด้วยใช่ใช่
ใช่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 
มีอยู่มีอยู่
แล้วตอนนั้นเป็นไงคะการทำงานคอนเสิร์ตด้วยกัน
ตอนไหน6 2
ตอนที่แบบอย่าง10 ปีอันนี้หรือว่า6 2 12เวลาเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันตอนนั้นมันได้ dance กับเต็มรูปแบบไหมคะ
ก็มัน ต่างคนแบบ feel ของแต่ละคนน่ะแหละแต่วันนั้นสนุกนะ
สนุกครับก็คือจริงๆเราเป็นนักเรียนนักศึกษาในที่แกรมมี่เป็นนักร้องอยู่คลาสเดียวกันแรกที่เข้ามาตึก
อืม เรียนคลาสเดียวกัน
เป็นเหมือนแบบแฟนเพลงเขาก็ใกล้ๆกันแนวเพลงหรือการอัลบั้มออกมามันจะไล่กันมาตลอด
ค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะแบบมารวมกันสักครั้งจนมาถึงวันนี้สายไปยังเนี่ย
ไม่มีคำว่าสายหรอกจ้า
ถู ก
เอกเก็บกิริยาหน่อย
นี่แค่พูดยังจะเต้นเลยนะครับอยู่ข้างๆ Queen of Dance
ไม่ได้ ออก
พี่คะเพียงแค่อยู่ใกล้พี่ตินายังไม่ต้องเปิดเพลงมา test เลยค่ะของมันออกแล้วค่ะ
มันก็แดนซ์แล้ว
ผมไม่ได้เจอเอกเอื้อมานาน
มันเปลี่ยนไปไหมคะพี่คะ
เดี๋ยวพาไปเจอไก่
มันเปลี่ยนไปไหมคะ
UST เลยนะครับพี่
อุ้ยตาว อ้าวอย่าไปพูดถึงท่าน
พี่คะกลับมาที่เรื่องของเราดีกว่า
The Beat Concert
ซึ่งนะคะเมื่อกี้ขนาดว่าเป็น part ที่แบบว่ามาร่วมกันนิดๆหน่อยๆเรายังรู้สึกว่าสนุกแต่ถ้าเกิดเป็น part ที่แบบตั้งใจมาอยู่ด้วยกันเลยจริงๆเนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่ dance ยับเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
น่าจะเพราะที่ประชุมกันนะตอนคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือแบบ
ครับ
ค่ะ
ว่าครั้งนี้คอนเสิร์ตมันไม่ใช่เป็นคอนเสิร์ตของเจเป็นของตินาอะไรเงี้ยมันเป็นคอนเสิร์ต
ค่ะ ค่ะ
The Beat ที่จะแบบมา
อืม
ลุยกันอย่างเดียวไม่ต้องมาพูดแบบจบเพลงแล้วผมนู่นนี่ไม่เอา
คือไม่ได้อยู่ในมูดที่จะนั่งพูดกันเงี้ยเหรอ
ใส่อย่างเดียวแล้วบรรยากาศนะฮะบรรยากาศก็คือเราสร้างบรรยากาศเป็นแบบว่าอย่างที่เห็นในภาพเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
ก็คือจำลองเป็นแบบว่าเข้าไปถึงเหมือนเราไปสมัยยุคเราไปเที่ยวพาเลส
อ่
อ๋อ
ทันไหมทันไหมทันไหม
า
น้องๆที่ไม่รู้จักคำว่าพาเลสนะคะพาเลสแปลว่าสถานที่นะคะเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะคะที่มืดๆเปิดเฉพาะช่วงดึกนะคะ
ที่หนึ่ง แล้วก็ผู้คนไปกันเยอะมาก
ไปเยอะมากมีบันไดวนด้วย
ใช่ใช่
แดนซ์กันไป
มันก็เหมือนรุดซิกซิกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือที่รวมของวัยรุ่น
คราวนี้เรา
โอ้แต่ว่ามันอีก
ไปเที่ยวเล่นกัน
feel นึงแต่ว่ามันมันมากๆนะเต้นบนลำโพงฮะ
เอาไปเลยแต่เพลงหมายถึงเพลงที่เราจะ ไปเล่นอย่างเงี้ยคือเป็นเพลงที่เราว่าคัดมาว่าเราจะต้องขึ้นแล้วร้องได้ขึ้นแล้วรู้จักไม่เอาประเภทแบบขึ้นมาแล้วเอ๊ะเพลงนี้
ใช่ใช่ งงงเอ๊ะเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ของตินา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ซึ่งมันมีปัญหาตรงนี้นึงว่าคำว่า The Beat เนี่ยแล้วแปลว่าสมมติถ้าอ้อมอยากร้องเพลงคาใจโย่ซับซับซับของพี่เจหรือว่าพี่ติ๊
ว่าคือ
แต่หัวใจขอมาเนี่ยไม่ต้องแล้วอ้อมได้ยินเป็นเวอร์ชันแดนซ์แล้วมันจะมีเพลงช้าๆให้ซึ้งแล้วขัดจังหวะเต้นไหมคะ
อ่า มีแต่ว่าเป็นเพลงช้าที่แบบว่ามันยังมี beat ที่เราสามารถที่จะโยกได้
ก็คือทำดนตรีใหม่
ใช่ฮะก็คือเพลงทุกเพลงที่ในคอนเสิร์ตนี้ทำดนตรีใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเราเก็บ
อืมทำดน ใช่ทำดนตรีใหม่
keep ความเป็น original ความเซ็กซี่ของเพลงไว้อะไรเงี้ยอย่างเพลงตินานี่ก็จะบ่งบอกได้ผมถึงบอกว่าแฟนนะครับคู่รักที่ไปดูเนี่ยถ้าผู้หญิงอยากรู้ว่าผู้ชายเราแฟนเราเนี่ยแมนจริงหรือเปล่า
อ่า
ครับ
ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเช็ค
พี่เจคะแล้วเกิดแฟนลุกขึ้นเต้นเป็นเพื่อนผู้หญิงอะทำไงคะ
ก็สมมติไปเนี่ยที่รักเอาตั๋วนะครับนั่งงี้เอาไปห้องน้ำไหมจ๊ะหรือไปเอาไม่ไปพอเพลงตัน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 
ดันดันโอ๊ย
ไม่เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
งั้นหนูถามพี่ก่อนถ้าพี่ไปดูคอนเสิร์ตพี่ติ๊
อืม
พี่ไปกับปิ่นนะแล้วพี่จะเต้นปะ
อย่าล่ามปามนะล่ามปาม
หนูก็อยากรู้ไง
โอ้โห
พี่เต้นปะพี่เต้นปะ
เต้นประมาณ
พี่เต้นท่าไหนอะ
พี่ก็เต้นโยกเนี่ยโยกเบาๆ
พี่เขาก็เต้นเก็บๆนิดนึงดี
เต้นก็ชุดแรกพี่ไม่เห็นชุดแรกพี่ก็เต้นท่ามอริสเค
เราจะสองไม่ท่าไหนเราไม่รู้ออกไปสุดตัวเลยทีเดียวนะคะ
เต็มที่อยากให้วันนั้นเต็มที่นะจริงๆคอนเสิร์ตบนเวทีเป็นเจตินาแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เจตินาบนเวทีคอนเสิร์ตอยากให้ข้างล่างเนี่ยทุกคนเป็นเจทุกคนเป็นตินา
ค่ะ
ใช
โอ้โห
่
พี่คะถ้าอย่างนั้นเอกคุณอยากเป็นใครคะ
ก็เป็นพี่เจก่อนแล้วก็เป็นพี่ตินาอีกทีหนึ่ง
ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วใครเต้นก็เต้นตามหมดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วเท่านั้น ถ้าเป็นเจเป็นตินาอุ้ย
เฮ้ยมันจะมาต่อ
เกือบพริสวาส
ของแรง
เกือบพริสวาสออกไปถ้าเป็นพี่เจพี่ตินาเนี่ยก็ต้องมีการเต้น
ถูกต้อง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีท่าเต้นค่ะไอ้ใจขุดท่าเต้นคงเต้นถึงตี 5นะคะเพราะฉะนั้นขอสักท่าได้ไหมคะพี่ติ
สบาย
ก็ถ้าแบบง่ายๆก็อย่างเพลงพูดอีกทีก็แบบว่าพูดอีกทีอย่างเงี้ย
ครับ โอ้
เพลงนี้ชอบ
มันต้องมีจังหวะที่จับและถูกนะคะอย่าเข้าเร็วเกินไป
นั่นละท่าผม
พอเต้นปุ๊บเซ็กซี่เลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ผมดู เฮ้ยนึกอะไรออกแล้ว
อะไรพี่เจ อะไรพี่เจ
เห็นภาพนี้คุณผู้ชม
ทำไมฮะ
ผมเหมือนตินาชุดที่แล้วเลย
ตายแล้วขาดแค่แสกดำเองค่ะพี่คะขาดแค่แสกดำเองค่ะ
เนี่ย ทำไมไม่ให้แต่งหน้าเป็นพี่ตีชุดที่แล้วไปเลย
นี่เป็นตัวอย่างที่คนจะไปดูคอนเสิร์ตนะเป็นตัวอย่างให้มีความสนุกกันแบบนี้ให้เป็นความสนุก
เนี่ย แต่ว่าท่ามันต้องจำไม่ได้จริงๆนะ มันต้องมีท่าหลาย ๆ ท่ามากเลยนะ พี่ติ๊มีท่านี้แล้วอย่างพี่เจขอสักท่าได้ป่ะ
มีเพลงอะไรล่ะเพลงอะไรเปิดมาสิ
นี่พริ้วมากอ่ะ
แต่เต้นไม่ได้นะ
เต้นไม่ได้เห็นไหม
เอกเต้นไม่ได้เลยทันทีเอกเต้นไม่ได้เลยทันทีเลย
คือถ้าลักษณะเต้นแล้วฝืนเต้นแล้วฝืน
ดูไม่เป็นตัวเอง
ไม่เป็นตัวของตัวเอง
ไม่ได้เลย
ด้วย
เสีย step มากเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เขาเล่นเปิดเผยกันอย่างนี้แล้วเหรอ
เปล่าครับพี่เราพูดไปเรื่อยๆอะค่ะ
โทษครับโทษครับ
โอเคสำหรับ The Beat Concert ครั้งนี้นะคะ
บายธนชาติ
ค่ะเราจะมีการจองบัตรเกิดขึ้นสำหรับสมาชิกแกรมมี่การ์ดก็จะเป็นวันที่ 7 แต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ก็ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกแกรมมี่การ์ดก็วันที่ 8 ก็จองได้
พรุ่งนี้ของแกรมมี่การ์ด
ใช่แล้ว
So the next day is for the public.
Yeah.
Thai Ticket Master or Thai Ticket Master.
เย้ยไปเก็บให้มัน
Master
ทำให้มันยากทำไมบัตรราคาเท่าไหร่
ไทย Ticket Master บัตรราคา 2,000 บาท 1,500 1,200 800 and 500
พี่อะไรเข้าสิง
พี่นะฮะปล่อยให้เป็นหน้าที่พวกผมเถอะแล้วพี่เก๊กๆไว้เป็นห้องเต้ไว้เป็นห้องเต้ไว้
พี่นั่งเชิดพี่นั่งเชิดเลิศไว้เชิด
พี่อย่าหลุดเลย
วันที่ 29
ไม่ทันแล้ว
พี่ครับผมขอร้อง
ไม่ทันแล้วพี่เจค่ะหนูว่าปล่อยให้เขาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
เอาใหม่เอาใหม่ขายใหม่ขายใหม่
ขอ
เอาใหม่
เอาใหม่
พี่นาแบบเอาเซ็กซี่ที่สุดเลย
วันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่ Impact Arena
ดี
โอ้ชีทำไปได้ชีทำไปแล้ว
คุณพี่ครับ
อะไรครับคุณน้อง
ตอนนี้นะครับมีสองสายเข้ามารออยู่ว่าจะมาร้องเพลงของคุณพี่ทั้งสองนะครับ ขอ jingle ครับ
หนีแม่มาหน้าไม้
สนับสนุนโดย Motorola C168 พร้อมวิทยุ FM ในตัว
น้องมิ้นสวัสดีครับ
ฮัลโหล
น้องมิ้นคะ
ค่ะ
ค่ะมิ้นค่ะเพราะร้องเพลงอะไรดีคะ
พลิกล็อกค่ะ
แอนหรือมิ้น
แอน
ไม่ชื่ออะไรชื่ออะไร
แอร์ค่ะ
แอนแบบนี้เฮ้ยเอาร้องเลยค่ะหนูคะ
พลิกล็อกกันนะ
ยัง
เอายัง
เฮ้ยนี่เขาออก step เอียดมากเลยอ่ะ
คนดูคอนเสิร์ตว่าอ่ะขอดนตรี
โอเค
Hello Moto.
สุดท้ายไม่มีอะไรสักอย่าง
ล็อกกันนะดูถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายบาดเธอกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียเธอเต็มเป่าจะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร ดู กันมากมาย
น้องยังไม่หยุดร้องเลย
น้องแอร์พอแล้วพอแล้วพอ
สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะฮัลโหลมิ้นค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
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 แล้วน้องจะร้องเพลงไหวไหมคะ
เพลงกองไว้ค่ะ
ไม่ได้ถามว่าร้องเพลงไหนเลยแต่ได้เลยค่ะน้องเต็มที่เลยอ่ะ
แอบโทรศัพท์อ่ะเนี่ย
หนีแม่ไงคะพี่
แม่มาทำไมครับ
Hello Moto.
อยากจะลืมหน้าเธอ
เก็บเอาคำว่าเสียใจ กองไว้ตรงนั้น เพราะมัน ไม่มีค่าอันใดไปอยู่ที่ไหน มา เมื่อฉันไม่มีใคร เธอไป ไหน ไป ไหนที่ผ่านมา ที่เธอมองผ่านที่ผ่านมา ไม่เคยต้องการ และมันก็นาน นานจนสายเกินไป
น้องคุณจะได้รับรางวัลการที่ร้องได้อึดและทนที่สุดนะคะ
ถูก
นี่ร้องทั้งท่อนเลยทีเดียวนะคะ ถึงขั้นกรรมการงงไปเลยนะคะเนี่ย
กรรมการบอกพอแล้ว
หนูร้องได้อารมณ์มาก
เชียร์ใครเชียร์ใครก็กด M เว้นวรรคตามด้วย1น้องแอร์นะครับแล้วก็2มินส่งมาที่ 480266 นั่นเอง
สายหนึ่งคือคนที่ร้องเพลงพี่ติสายสองคนที่ร้องเพลงพี่เจนะคะที่ร้องอยู่คนเดียวค่ะ
ครับ
โอเคนะคะ
ทิ้งท้ายฝากถึงคอนเสิร์ต The Beat Concert ครับ
เชิญครับเชิญครับครับ
พี่ติ๊กก่อนเลยครับ
ก็วันที่ 29 นะคะหวังว่าเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะคะคงจะไปร่วมสนุกกับพวกเรานะคะอย่างเต็มที่นะคะถือว่าเป็นวันปล่อยผีแล้วกันอ้าว
พี่อย่าหันไปทางเอกสิคะพี่อย่าหันไปทางเอกค่ะพี่หันมาทางแถวนี้ก็ได้
พี่ไม่ต้องกลัวเอกไปแน่นอน
ถือว่าวันนั้นเนี่ยเรามาสนุกกันอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็มาช่วยเราร้องเพลงมาช่วยกันเต้นรำเปลี่ยน Impact ให้เป็นเทคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ ขนลุกเลยทีเดียวซึ่งวันนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากวางระเบิดกระเทยก็แน่นอนค่ะ อะไรคะพูดเล่นหมายถึงว่าใครทำร้ายกระเทยนี่ไปหมดเลยทีเดียว
ไม่
บัตรเนี่ยพรุ่งนี้สำหรับแกรมมี่การ์ดนะครับวันเสาร์ให้มาไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ให้รีบๆกันไม่อยากให้มีปัญหาแล้วเดี๋ยวอดแล้วมาอะไรเงี้ยแล้วบรรดาญาติที่โทรมาตอนนี้อย่าโทรไปที่อื่น คือไม่รับมาจองบัตรที่
ไม่เอาแล้ว
ศิลปินหรือนักร้องที่ขึ้นคอนเสิร์ตไม่ควรมาปวดหัวเรื่องบัตรเพราะครั้งที่แล้ว Return of J นี่ลบเลยติดลบชักเงินเข้าตัวเอง
อ๋อ
จองแต่ไม่จ่ายเงิน
ไปจองที่อื่นนะฮะ
ผลักภาระกันเลยดีกว่า
เลยแล้วอยากให้บรรยากาศวันงานวันนั้นนะฮะใครมีบัตรอะไรแล้วไปเจอกันอยากให้เป็นอย่าลืมนะให้เป็นนายตินาให้เป็นนางตินาให้เป็นนายเจเป็นนางเจ
โอ้ เต็มที่กันไป
ขอให้ทุกคนเต็มที่แล้วก็ขอให้ทั้งสองคนนะคะซ้อมแบบเต็มที่แล้วก็มีความสุขก็ 29 กรกฎาคมเราเจอกันนะคะขอบคุณนะคะและนี่คือเสื้อของฝากนะคะ สวัสดีค่ะ
และนี่คือ2ศิลปินจาก The Beat Concert by ธนชาตินั่นเองนะครับเอาละครับนี่คืออีกหนึ่งเพลงที่ยุคเดียวกันเลยนะคุณ
เพลงอะไรอะ
MV ของควักหัวใจนะซึ่งตอนนี้ใช้เป็นซาวด์แทร็กแก๊งชะนีกับอีแอบแล้ว ควักหัวใจไม่รู้จักเหรอ
ควักหัวใจ
โอ้ยรุ่นเดียวกันคุณไม่รู้จักเลยอะ
เอกทันหมดเลยเหรอยะอะไรยะหล่อนทันหมดทุกอันเลยอะ
ตื่นไปดู
แต่เพลงก็น่ารักนะ LOG อ่ะน่ารักน่ารักเลยทีเดียวแต่มาที่ข่าวดีของเรากันแล้วกันนะคะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถดูหนังแบบไม่ต้องใช้แผ่นก็ได้นะคะกับ
เนอะเอาสิ นี่เลย
Buddy Broadband นะคะก็เขามีบริการ TV on Demand สั่งได้เลย ไม่ว่าจะดูหนังฝรั่ง
อืม
หนังอะไรก็แล้วแต่ฟังเพลงดูมิวสิกวิดีโอจะเป็นรายการวาไรตี้จะเป็นการ์ตูน มีให้ดูกันแบบเพียบเลยนะแถมยังจัดเวลาฉายรายการที่อยากดูได้ด้วย ซึ่งสะดวกมากที่สำคัญนะคุณยังสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตแรงๆแบบสุดๆได้2เมกแล้วก็คุยโทรศัพท์กับใครก็ได้ที่คุณอยากคุยพร้อมๆกันได้ด้วย ซึ่งเขาบอกมีอุปกรณ์ชิ้นเดียวก็ต่อกับสายโทรศัพท์เส้นเดียวแล้วใช้ประโยชน์ได้ตั้ง 3 อย่าง
ครับผม นะฮะก็ถ้าสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับที่ Buddy Broadband 022719111 นะครับหรือสมัครได้ที่ AIS Shop แล้วก็ Televis ทุกสาขาครับ
นี่คืออุปกรณ์เนี่ยนะฮะนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะเห็นมันจะเสียบไปจุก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 แต่มันน่าใช้นะสำหรับเราใช้ได้เลยทีเดียวนั่นก็คือเรื่องของบัดดี้ไปนะคะส่วนตอนนี้ค่ะ
นี่ Buddy Broadband ครับ มีเพลงใหม่ครับคุณ
ขอดูหน่อย
ทำไมอ่ะ
ถูกใจอ้อมอยู่แล้วยังไม่เคยเห็นเพลงนี้ศิลปินวงนี้เนี่ยซื้อใจอ้อมไปเลยถ้าไม่ติดว่ามีแพนเค้กเข้ามาเสียบขั้น
อุ้ยศิลปิน <laughs>
โซคูล ขอดูเพลงฟ้าสาบหน่อยเพลงที่เขาบอกว่าเพลงนี้หม่นหมองและหดหู่ที่สุดของน้องโจ๊ก
แล้วเขาก็ ถูก
ใครเล่น MV รู้ไหม
ใคร
แอนอลิชา
อุ้ย
ว่าไม่ได้โอ้มีน้องแบงค์
ใครอีก และแมน
โอ้โหขอดูหน่อยเถอะ
จริงเหรอชีวิตจริงจะมีใครมาวนเวียนกับชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมันดูวนเวียนมากแล้วสายตาคนที่วนเวียนนั้นก็ตาบวมเหมือนเพิ่งตื่นนอนมาทีเดียวคือเพิ่งตื่นนอนเพื่อมาจ้องว่าไอคนนี้จะเจอใครใหม่อะ
จะแย่ง
บ้าหรือเปล่านะคะมานี้ดีกว่า Papermate Bounce Trip in Hong Kong วันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะลุ้นไป Meet and Greet กับคอนเสิร์ตส่วนตัวกับกอล์ฟไม้นะคะแล้วก็ลุ้นที่จะไปเที่ยวต่อที่ดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงอีกด้วยนะซึ่งเกมก็ไม่ยากเลย
ใช่แล้วดูเนื้อเพลง3ท่อนต่อไปนี้นะครับ3เพลงนี้มีคำไหนเกินมาก็จับตาให้ดีขึ้นมาเลยครับเพลง
ดูเลยค่ะ
เรา
นี่นะคะ
ง่ายนะ
เพลงที่ 2ค่ะ
ง่ายเหมือนกัน
ง่ายมากเพลงนี้เพลงที่3นะคะ ฉันว่าเฉลยไปเลยดีกว่าแล้วเล่นเกมง่ายแบบนี้เนี่ยส่งคำตอบมาที่นะคะ จะเป็นชิ้นส่วน Papermate ลุ้นได้2ช่องทางถ้าเป็นอันนี้โทรมาก็
ครับ
02 669 8294
ใช่แล้ว
ได้แน่ๆเลย
ใช่นะฮะก็
แต่ถ้าโทรไม่ติดก็
ส่งชิ้นส่วน Papermate นะครับหรือรอเล่นเกมที่
ค่ะ
FiveLive ทุกวันพรุ่งนี้
ค่ะโอเคนะเดี๋ยวเราโฆษณาก่อนค่ะ ยังไม่แต่งงานเนี่ยฉันว่าเขาน่าจะเป็นแฟนกับปามี่นะ
ทำไมอ่ะ
ฉันว่าเขาคล้ายๆกันดี ก็เล่น MV
ไม่รู้แต่ฟังเพลงนี้ก็คิดถึงความหลัง
เขาเนียนๆเหมือนกันกันดี
ช่วงแจกแหลมแล้วครับคุณ
มาแจกทุกอย่าง สองสายผู้โชคดีนะคะก็คือน้องนุชและน้องคือแป้งยินดีด้วยนะคะ
เย้
และคนที่โชคดีเหมือนกันนะคะจากการส่งชิ้นส่วนก็มีรายชื่อขึ้นหน้าจอแล้วนะคะเดี๋ยวขึ้นพรึบเลย
Papermate
และคนที่ร้องเพลงวันนี้ที่หนีแม่มาแล้วร้องได้ประสบความสำเร็จก็คือ
สายหนึ่งครับน้องแอร์พลิกล็อก
ไม่ถึงพลิกล็อกชนะมาได้
<laughs> พลิกล็อกชนะมาได้
พลิกล็อกมาเองทีเดียว
0050มาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้อมพี่ไก่
ใครครับ
พี่เอก
เฮ้ย
สวัสดีนะคะ
สวัสดี
ครับผม
มาถึงก็ได้เสื้อไปก่อนเลยนะคะยินดีด้วยนะคะเสื้อจาก
ด้วยครับ ก็ได้เสื้อไปก่อนเสื้ออยู่ไหนอะ
คลิกของเรานะคะแหมได้ไปแล้วแฟนทอมนะคะ
ถูก Honda Click นี่ เข้ามาให้เห็น
และทีนี้ เราจะเลือกใครดี
จะเลือกถูกไหมกัน
พี่ไม่ลุ้นไม่ช่วยผมลุ้นหน่อยเหรอครับ
พี่อ้อมพี่เอกอ่ะ
เราไม่มีใครรู้เลยครับ
ครับ งั้นผมเลือกพี่เอกก็ได้ครับ
พี่เอกครับ
เลือกทีเดียวดีเลือกชื่อถูกเลย ยกไปเร็วๆ
โอ้ย
โอเบลเลยนะไม่เป็นไรนะขอโทษทีนะอย่างเราก็ได้เสื้อนะคะ
ครับผม
ปลอบใจไป สำหรับคุณผู้ชมนะคะก็อย่าลืมกดโทรศัพท์มาให้ติดก็แล้วกันนะคะถ้าวันเรานี้ก็ได้ไปเลย
ขอบคุณ Motorola C168 พร้อมวิทยุ FM ในตัว
รถจักรยานยนต์ Honda Click เฉียบคมคลิกค่ะ
สัปดาห์หน้า
ก็เจอกับเราแล้วก็จะมีคนมานั่งคุยกับเราด้วยจะเป็นใครยังไม่รู้อะยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ แล้วอย่าลืมดูพรุ่งนี้ Alive นะคะรายการดีที่เราชอบ
ครับอย่าลืมดูนะครับแต่ว่าตอนนี้คลื่นแซ่คลื่นแซ่บรออยู่ครับ
เราสองคนลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ
สวัสดีครับ